นี่คือผมมาเที่ยวตลาดอรัญญประเทศนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับผมก็ติดกับชายแดนพม่านะครับ เสื้อผ้าที่ผมได้ผมใส่เนี่ยกระเป๋าใบนี้ที่ผมใส่เสื้อสีฟ้านะ50 บาทนะพี่น้อง เป็นของแท้ US เลยแล้วผมเชื่อว่ามันจะมีเหรียญ US อยู่ข้างในเหรียญหนึ่งครับผมได้มาเหรียญหนึ่ง แล้วก็เป็น เสื้อผ้าเสื้อของนิวยอร์กนะครับเป็นก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าที่ ถือว่าแท้ของประเทศนอกเหมือนกันนะฮะแต่ก็ยังเป็นมือสองก็ถือว่าดีนะครับ เป็นแบรนด์ดีแล้วก็มีกระเป๋าข้างหลังเห็นไหมกระเป๋า ข้างหลังนี่200โคตรทนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ กระเป๋าเป้หนักมากคือแบบทนมาก ผมเชื่อว่าใช้ได้ประมาณ โอ้โห เกือบไปฮะผมคิดว่าใช้ได้ประมาณอีกประมาณ 2-3 ปีเลยกระเป๋าที่ผมใส่อยู่เนี่ย ผมกำลังมองหาเสื้อที่ผมเคยมาซื้อรอบที่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะเมื่อก่อนอยู่แถวๆนี้แหละร้าน ตัวละ60 บาทเจอแล้ว แต่ว่า นี่ วันนั้นผมมาเลือกซื้อเอานะครับ ซื้อไปฝากเพื่อน คือตัวละ100อ่ะ150แล้วก็มีถ้าเกิดเราเอาเยอะๆเนี่ยเขาจะลดให้เราเดี๋ยวรู้สึกว่าจะเจอแล้ว ร้านนี้หรือเปล่าวะ เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เป็นผ้ามือสองนะฮะ อันนี้ตัวเท่าไหร่พี่ขายตัวเท่าไหร่ครับ60 บาทได้ไหม มี60 บาทไหม วันนั้นผมมาเอา60 บาทเอง ตัวดีๆคัดออกมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ตัวที่แขวนข้างล่างเนี่ยพี่ตัวเท่าไหร่ครับ80 บาท คือ พูดได้ว่าถ้าใครเก่งในการเลือกเสื้อผ้าแบรนด์นะครับเป็นเสื้อผ้าที่เป็นมือสองแล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าที่ขอขายแล้วในราคาสูงๆมีนะครับแต่เราต้องหาเลือก แต่ส่วนมากแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อผ้าที่ถูกคัดออกไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่เป็นผ้านอกนะครับอาจจะเป็นผ้า ใหม่ๆเข้ามานะครับ นี่เหมือนเมตาลิก้าตัวนี้นี่ดิ ก็ถือว่างานดีนะครับ แต่เป็นไปจำเป็นคอปั๊มครับผมเป็นคอฝึก เขาไม่เล่นกันตัวนี้ ผมจะไปหาผ้า50เดี๋ยวผมดูก่อน คือวันนั้นผมเจอผ้า50มา2ตัวนะครับผมเอาไปปล่อยเนี่ยตัวละ1,000ตัว800มั้งผมปล่อย ผ้า50ต้องหามันต้องค้นนะมันต้องหามันต้อง นี่ต่อนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเลือกซื้อ <coughs> เสื้อผ้ามือสองที่มีคุณภาพเสื้อที่มี คือเราต้องคัดเองอ่ะเราอยากได้เสื้อผ้าที่มันโอเค มีเป็นผ้า 65 มีโพลีเอสเตอร์ 65 หรือ cotton หรือประมาณ cotton หรือ 35% และใครรู้ไหมว่าโพลีเอสเตอร์นี่คืออะไรนะครับ และ cotton นี่คืออะไรนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เหมือนผ้าตัวนี้นะครับนี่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 ไอตัวนี้มันจะมีโพลีเอสเตอร์อยู่ที่ประมาณ 65%ซึ่งเป็นที่นิยมใช้มาก ใช้ใส่กันมากในยุคนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของผ้า cotton ที่เป็นฝ้ายธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35%ทำไมเขาต้องเอา cotton กับโพลีเอสเตอร์เนี่ยมาผสมเป็นเสื้อผ้านะครับโพลีเอสเตอร์นี่เขาเป็นวัตถุดิบซึ่งเกิดจากพลาสติกนะครับ แต่เขาไปรีไซเคิลให้เป็นเสื้อผ้าได้ให้เป็นใยเล็กๆ แล้วมาผสมกับฝ้ายที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นเสื้อวงเลยแบบนี้ฮะแต่ผมก็ต้องหาเสื้อวงที่มันในยุคเก่าๆแล้วผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นเสื้อของคิสนะครับ ในยุคปี 1962 คิดดูสิครับ ก็ใครที่สนใจเสื้อผ้านะครับ ถ้าอยากซื้อก็ add มาทางเฟซได้นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ตัวละ 500 บาท up นะครับ เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่หายากครับผมแล้วผมต้องเสียเวลามาคัด ต้องเสียเวลาขับรถน้ำมันอะไรอีก500ผมคิดว่ามันไม่แพงสำหรับพวกคุณที่จะใส่เสื้อที่มีคุณภาพดีๆนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันนะผม
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you.